มของทีม ลองไปดึงข้อมูลอีกทีว่ามีบทบาทของเครือข่ายอะไรบ้างในชุมชนนะคะที่เข้ามาร่วมบริหารจัดการแล้วสำเร็จตำบลหมู่บ้านไหนเป็นตัวอย่างต้นแบบเนี่ยเพิ่มตัวอย่างนี้เข้าไป นะคะ แต่โดยรวมเขาก็พยายาม wrap up ในแต่ละกลุ่มปัญหาแล้วนะคะ อย่าลืมว่าประเด็นนี้เขาต้องการหนึ่งเรา วางแผนร่วมกับชุมชนหรือเปล่า คือ part ที่เขาจะฟังเราเนี่ยเขาต้องการรู้ว่าเราเนี่ยวางแผนร่วมกับชุมชนไหมยังไง สองชุมชนเริ่มดำเนินการได้เอง นะมากน้อยเท่าไหร่นะคะ จะลองให้เป็นไอเดียเนาะคือสไลด์ที่น้องเขานำเสนอแยกตามกลุ่มปัญหาเนี่ยอันนี้ดีแล้วนะคะแต่เบื้องต้นอาจจะลองแยก part นำเสนอเป็น part ก็ได้นะ part ที่1ก็คือระดับ primary ตัวอย่างที่น้องเขาเห็นเขานำเสนอเนี่ยจะมีตัวอย่างแค่ระดับ primary แต่เรายังไม่เห็นเครือข่ายในแง่ของ secondary นึกออกไหม secondary แล้วก็ระดับ tertiary ถ้าเราพูดถึงชุมชนเนี่ยมันต้องมองให้ครบทุกมิติ ทั้งระดับที่แบบ พื้นฐานในชุมชนต้องไปทำอะไรอันนี้เขาเรียก primary prevention นะคะป้องกันการฆ่าตัวตายยังไงกลุ่มไหนวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ย part ของที่นำเสนอทั้งหมดเนี่ยน้องเขาจะนำเสนอเฉพาะส่วนนี้ ลดอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆภาพการทำงานชุมชนมันมีทั้ง3เลเวลเนาะ ระดับพื้นฐานเริ่มต้นก่อนป่วยป่วยแล้วแล้วก็ป่วยรุนแรงนะคะเพราะฉะนั้นต้องลองไปพยายามรวบรวมข้อมูลทุกด้านเข้ามาใหม่เข้ามาอีกนะคะ กับอีกอันหนึ่งก็คือเรื่อง อันนี้เป็นระดับเมื่อกี้ second อันนี้ระดับ primary นะคะ อันนี้ระดับ secondary อันนี้ที่ไม่มีพูดถึงมากนักนะคะทั้งที่จริงๆก็คือบริการโรงพยาบาลกับรพสตกรณีคนอะไรคะคนป่วยนะคะส่วน tertiary เนี่ยเป็นเรากับแม่ขายนั่นแหละเรากับแม่ขายอย่างเบาหวานเนี่ยมันมีโรคซับซ้อนบางอย่างที่เราทำเองไม่ได้จิตเวชรุนแรงบางกลุ่มเราก็ทำไม่ได้ต้องมีระบบส่งต่อเพราะฉะนั้น part เมื่อสักครู่เนี่ยจะเน้นไปทาง เชิงป้องกันโรคแต่จริงๆเราต้องมองชุมชนในทุกมิตินะมองชุมชนในทุกมิติ นะคะ อันนี้จะกบลองกรุ๊ปมาให้ หรือเมื่อวานที่เราพูดถึงเรื่องคำว่า six building block อ่ะ อันนี้มันจะมองครบทั้ง3มิติอันนี้คือตัวอย่างโรคเรื้อรังเบาหวานความดัน ตัว P primary care เมื่อกี้น้องเขาเป็นตัวแทนของงานเวชใช่ไหมคือ primary care รพสตเป็น primary care ใช่ไหมตรงนี้ก็คือกรุ๊ปเลยค่ะว่าระดับ primary care มีบทบาททำอะไร คัดกรองส่งเสริมป้องกันยังไงทำงานร่วมกับชุมชนกลุ่มไหน เพื่อ prevention กลุ่มป่วย กลุ่มที่ยังไม่ป่วย prevention ไม่ให้ป่วยนะคะแล้วก็ถ้าป่วยเข้าระบบการรักษา ก็จะมีระดับ F เข้ามาเกี่ยว เนาะ ส่วน SM ใน network เราเนี่ยเราไม่มีโรงพยาบาล size S กับ size M ก็ pass ไปที่ไหนเลย โรงพยาบาลจังหวัด แต่ถ้าโรงพยาบาล size S ในจังหวัดเนี้ยมีไหม size S สว่างใช่ไหมหรือสว่างเป็นแค่ M เป็น M ใช่ไหมก็แสดงว่าจังหวัดเนี้ยก็ไม่มี size S แต่บางจังหวัดเขาจะมีครบ ทุกระดับ นะคะ หรือว่าจริงๆมันอาจจะเป็นเรื่องของเขตบริการนะคะ ตรงนี้เราก็ ใช้ภาพโมเดลนี้ก็ได้ คืออาจารย์แค่จะย้ำว่าที่นำเสนอยังไม่เห็นภาพระดับ Second กับ Tertiary Care อันนี้ไม่เห็นนะคะ ส่วนอันนี้เป็นตัวอย่างเรื่องจิตเวชเนี่ยจิตเวชเนี่ยยังเบลอมากเลยเมื่อกี้ที่นำเสนอ เราก็ไม่รู้ว่ากลุ่มเสี่ยงคือใครอะไร มันยังเบลอนะ คือไม่รู้ว่าไป prevention ใครบ้าง เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องแบบเหมือนกับนั่งตกผลึกกันว่าจริงๆเราไปทำเชิงป้องกันในกลุ่มไหน นะคะ แล้วก็ ทำวางระบบนะคะ กรณีที่เจ็บป่วยรุนแรงเนี่ยเราวางโฟลว์ยังไง อันนี้ซึ่งอาจารย์กบฝากเน้น อันนี้เป็นตัวอย่างของจิตเวชนะคะ ระดับ primary ของอาจารย์จะมีตัวอย่างของเขต7อ่ะ ก็คือแถวอุบลขอนแก่นอะไรแถวเนี้ย เขตขอนแก่นอ่ะ อาจารย์จะมีตัวอย่าง แต่ไม่รู้ว่าทางสกลทำ sick building กันในทุกสาขาหรือเปล่า ในเขตสุขภาพบางเขตเขาจะทำครบทุกโรคเลย ทั้ง 20 สาขา แต่อาจารย์ไม่แน่ใจว่าของเรานี่เขตสุขภาพที่เท่าไหร่ ที่ 8 ขอนแก่นนี่เขต 7 เนาะ เขาเขต 7 นะ อาจารย์มีไฟล์ของเขต 7 แต่ไม่รู้ว่าเขตเนี้ยวาง pattern ยังไงบ้าง เขาเคยประชุมระดับเขตกันไหม
อาจารย์คะในเรื่องของจิตเวชนะคะขอเรียนปรึกษานิดนึงคือเห็นสาม part ที่คือตัวเองต้องเป็นคนตอบเรื่องของจิตเวชอะค่ะแต่ทีนี้เวลานำเสนออะคือ
ค่ะ
เป็นอีกคนหนึ่งที่นำเสนอแต่กระบวนการ
ก็ต้องคุยกัน <laughs> ก็ต้องคุยกัน
ใช่ใช่เข้าใจค่ะอาจารย์แต่ว่าคือหมายถึงว่าตอนนี้มันถ้าเอาภาพใหญ่เข้าไปอะค่ะมันก็จะเยอะก็เลยเรียนปรึกษาอาจารย์ว่าอย่างของเราเนี่ยมันจะมีจุดเน้นก็คือเรื่องของจิตเภทเรื้อรังการดูแลคนไข้จิตเภทกลุ่มนี้แล้วก็เชื่อมไปในเรื่องของปัญหาเรื่องของการฆ่าตัวตายนะคะเราเอา scope ลงลึกเฉพาะตรงส่วนนี้ได้ไหมอย่างเช่นว่าเรามีในลักษณะของ prevention ในกลุ่มไหนเรา assess หมดแล้วค่ะเราวิเคราะห์หมดแล้วว่า ในกลุ่มนี้เป็นยังไงบ้างในแต่ละอันแต่ให้เชื่อมในขอบของการฆ่าตัวตายหรือยาเสพติดอะไรในประมาณนี้ได้ไหมคะเพราะว่าจิตเวชค่อนข้างกว้าง
คือจันก็ต้องไปแตะข้อมูลนั่นแหละ เพราะว่าเมื่อกี้น่ะเราบอกว่าในระดับพชอเล่นเรื่องยาเสพติดกับจิตเวช เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปตีสโคปว่าปัญหา ยาเสพติดก็กลุ่มหนึ่งนะ มันจะไม่ปนกับจิตเวช แต่เมื่อกี้ที่ข้อมูลจะเขียนไว้ว่าและ และนะคะ ประเด็นเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ว่าจะนำเสนอแค่ไหนแต่คำถามมันคือตอนกำหนดคำว่ายาเสพติดกับจิตเวชน่ะ มันคือ priority มาแล้วเนี่ยคือกลุ่มไหนต่างหาก อยู่ที่ตอนที่เราทำกลยุทธ์แผนกันเนี่ย เรากำหนดไหมว่าจิตเวชเนี่ยเรา point ไปที่เรื่องไหน ถ้าถามอาจารย์ว่าถ้าถามอาจารย์กบว่าจะ point ไปแค่ฆ่าตัวตายไหมอาจารย์ก็บอกไม่ได้ เพราะประเด็นคือปัญหาด้านจิตเวชของเราคืออะไร ตอนที่เราคุยกันตั้งแต่แรก
เหมือนกับตอนสวอตพชอเนี่ยคือทางเครือข่ายเขาอยากให้เรานำเสนอปัญหายาเสพติด ทีนี้ยาเสพติด เคสที่เป็นยาเสพติดนี่ผลพวงของการติดเนี่ยก็คือว่ามี
ภาวะจิตเวช
ภาวะทางจิตเข้ามาอย่างนี้นะคะ
รุนแรงควบคุมไม่ได้เนี่ยพี่ต้องไปดูตรงนั้นต้องไปดูที่มาของการกำหนดประเด็นตรงนั้นว่ามันมีที่มายังไง
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นที่นำเสนอเนี่ยของจิตเวชเนี่ยเบลอที่สุดเพราะไม่รู้ตกลงเล่นกลุ่มไหน ทำอะไรกับใครในโรงเรียนในชุมชนอะไรยังไงมองไม่เห็นภาพ มีกลุ่มนี้กลุ่มเดียวที่ไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่ที่นำเสนอ นะคะเพราะฉะนั้นถ้าถามใจบอกว่าไปพอยแค่ฆ่าตัวตายไหมแต่ถ้าฟังจากพี่ติ๋มอันนี้ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่เรื่องฆ่าตัวตาย ใช่ป่ะเป็นเรื่องของจิตเวช รุนแรงในกลุ่มที่ใช้ยา เราก็ต้องไปพอยเรื่องนั้น ไปพอยเรื่องนั้นถ้าพูดถึงเรื่องยาเสพติดก็ต้องไปสโคป ทำความร่วมมือกับใคร เพราะยาเสพติดมันก็เป็นเรื่องอ่อนไหวถูกไหมมันก็จะเป็นเรื่องอ่อนไหวต้องใช้ความร่วมมือกับมหาดไทยอะไรยังไงอะค่ะ นะคะ มีคำถามตรงส่วนนี้ไหม มีคำถามอะไรตรงส่วนนี้ก่อนไหมคะ ไม่มีเนาะแต่ part ชุมชนไปดูเพิ่มเนาะเพราะอาจารย์มองว่าถ้าเราพูดถึง part ชุมชนปุ๊บมันจะไปแตะงานเวชซะเยอะ แต่จริงๆชุมชนเนี่ยเรากำลังเป็นตัวแทนของเครือข่ายทั้งอำเภอ เพราะฉะนั้นมันมีการทำงานเครือข่ายร่วมกันทั้งหมด3ระดับอยู่แล้วระดับเชิงป้องกันระดับการดูแลรักษาคนไข้ขาดนัดขาดยามันต้องมีการประสาน คนไข้ COC ต้องติดตามต่อเนื่องมันก็จะมีกลุ่มที่ป่วย นะคะแล้วก็ยาวไปจนถึงระดับที่เกินศักยภาพ นะคะ
อาจารย์คะมีคำถามหนึ่งค่ะขออนุญาต
ค่ะ
คือ3 part เนี่ยนะคะคือ part ของในส่วนของตัวที่เป็นคลินิกที่อยู่ในโรงพยาบาลกับ part DHHA แล้วก็ part ของชุมชนเนี่ยในส่วนของจิตเวชเนี่ยมันจำเป็นจะต้องเป็นเรื่องเดียวกันไหมคะ
คือตอนนี้เรากำลังนำเสนอภาพรวม มันก็ต้องเรื่องเดียวกัน แต่ถ้าเขาลงไปเยี่ยมหน่วยงานจิตเวชเรามีงานที่โดดเด่นด้านอื่นเราก็บอกเขาใช่ คือถ้าเขาไปเยี่ยมงานจิตเวชเราจะเล่าทั้งหมดก็ได้
เพราะว่างานในมือมีให้น้องหมดแต่ พียงแต่ว่าในการที่ส่งเข้าไปในแต่ละส่วนที่จะให้present เนี่ยค่ะก็คือขึ้นอยู่กับว่า คือจะเอาไว้ไหนไป เพราะว่าในส่วนของยาเสพติดคือเราก็ทำครอบคลุมไว้เรียบร้อยแล้ว เพียงแต่ว่าเวลาเอาเข้าไปอะค่ะมันคนละส่วนก็เลยเวลาไปเสนอเนี่ยมันก็เลยคือยัง
ยาเสพติดที่เป็นคนป่วยมารักษามีไหมคะ
มีค่ะ
เออก็ไปพูดที่ PCT ไปแตะที่ PCT
แต่ว่า PCT เราส่งไปตอนนั้นมันเป็นเรื่องของ schizo เป็นของสุขภาพจิต แต่ว่าถามว่าเชื่อมโยงกันไหมก็คือส่วนใหญ่คนไข้ทางด้านยาเสพติดเนี่ยที่ยังมีอัตราการใช้สารเสพติดซ้ำในคนไข้จิตเวชก็จะเป็น schizophrenia ก็เลยตอนส่งไปใน clinical เนี่ยค่ะตรงของคลินิกเนี่ยจะเป็นการดูแลคนไข้จิตเวช ไม่ให้มัน
ค่ะ
การอาการกำเริบแบบนี้ค่ะคือแบบเนี้ยแล้วก็ส่วน DHSA ด้วยว่าสภาสุขภาพที่เรากำหนดไว้อะมันบล็อกกว้างอะค่ะแต่ทีเนี้ยเราก็พยายามไปเชื่อมโยงเนื่องจาก KPI ที่เราเลือกเนี่ยเราไปเลือกเอาอัตราการฆ่าตัวตาย ตอนนั้นเพราะว่าตัวที่มันเป็น point ที่เป็น KPI
เพราะว่าอาจารย์จำได้ตอนทำแผนก็พูดเรื่องฆ่าตัวตาย
จริงๆแล้วคือมันเป็น point ที่เรา
คือ มันอยู่ที่ทีมแล้วล่ะ ตอน scope ปัญหาเนี่ยตกลงเราเอากลุ่มไหนเพราะอะไรมันต้องมีที่มา ยาเสพติดก็เรื่องหนึ่งฆ่าตัวตายก็อาจจะกลุ่มหนึ่งคนละกลุ่มเลยแต่เมื่อกี้ประโยคของเราใช้คำว่ายาเสพติดและฆ่าตัวตาย ถูกปะ
คือถ้าฟังอาจารย์พูดอะจริงๆอะตัวเองอยากตัดเรื่องยาเสพติดอย่างเดียว แต่ทีนี้พอมันเราไปรื้อกลับไม่ได้
เราเล่นไม่ได้อันนี้เป็นภาพใหญ่ทั้งอำเภอ เราจะเล่นอย่างเดียวเราคนเดียวไม่ได้มันต้อง
คือไม่ใช่ค่ะคืออำเภอเขาอยากให้ดูเรื่องของยาเสพติดเป็นหลักๆเลย แต่ทีเนี้ย
อืม
พอเรามา point ในตอนที่เราเลือกประเด็นที่มันเชื่อมโยงเข้ามาในโรงพยาบาลนะคะมันยังต้องได้พ่วงคำว่าอัตราการฆ่าตัวตายเข้าไปอีกอะค่ะเนี่ยค่ะคนทำงานก็เลย
เพราะพี่ก็ต้องแยกสิฆ่าตัวตายเป็นกลุ่มใช้ยาเสพติดหรือเปล่า
ที่วิเคราะห์มา
ถูกป่ะมันต้องแยกวิเคราะห์
ที่วิเคราะห์มาเนี่ยคือบางปีเป็นบางปีไม่เป็นค่ะ บางปีใช่บางปีไม่ใช่มันไม่ได้เป็นแบบกลุ่มเดียวกันตลอดสำหรับคนไข้ที่ฆ่าตัวตาย
ก็แสดงว่าเราก็ต้องนำเสนอแยกสองกลุ่ม คือเราต้องบอกได้ว่า matrix มาแล้วเนี่ยเชิงปริมาณมันก็เพิ่มเชิงผลกระทบมันก็รุนแรงขึ้น อันนี้เป็น risk matrix เลย เป็นการ matrix เลยหนึ่ง volume คนไข้จิตเวชฆ่าตัวตายสูงขึ้นไหม volume ดูเชิง volume กับสองฆ่าตัวตายสำเร็จ impact สูงไหม สูง5คูณ5ก็ได้25 เพราะฉะนั้นอาจารย์บอกไม่ได้ว่าที่เนี่ยต้องเอาเลือกอะไร เพราะมันคือ context เรา เลือกมายังไงมันต้องมีที่มาของการเลือก พี่เอาสถิติมาดูสิ เอาสถิติมาดูยาเสพติดพี่มีเพิ่มขึ้นกี่คนที่ขึ้นทะเบียนในคลินิก นะยาเสพติดที่มีก้าวร้าวรุนแรงทำร้ายคนในครอบครัวมีเพิ่มขึ้นเท่าไหร่มีคดีความเท่าไหร่มีตัวเลขไหมล่ะ สองกลุ่มนี้มันก็ต้องมาเทียบเคียงกันว่ากลุ่มไหนเป็นเรื่องหลัก แต่ถ้าบอกว่าเป็นเราเลือกไม่ได้เพราะว่านี่เป็นภาพรวมของอะไร เป็นภาพรวมของใคร ของอำเภอเนี่ย ก็ต้องเอาสถิติมาดู
แสดงว่ากระบวนการของ DHS เองกับของกระบวนการของน้องชุมชนเนี่ยคือหนูต้องส่งตัวเดียวกันเข้าไปให้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่หนูส่งพี่รับผิดชอบโดยตรงหรือเปล่าเรื่องนี้
ไม่ค่ะก็คือเป็นข้อมูลที่จะนำเสนอขึ้นไปสไลด์เนี่ยค่ะก็คือว่าสองตัวเนี่ยมันเป็นลักษณะการ
คำถามคือใครรับผิดชอบเรื่องงานยาเสพติด จิตเวชตอนที่เราทำแผนแต่ละอำเภอ มอบหมายใคร ก็พี่ไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
ทำไมพี่ต้องทำส่งพี่ก็ต้องทำเอง
ไม่ใช่ค่ะหมายถึงว่าเวลาน้องนำเสนออะค่ะก็คือหมายถึงว่า
ข้อมูลน่ะ
ข้อมูลสองตัวที่ส่งไป
ความหมายอาจารย์โกคือพี่ก็ต้อง summary เองแล้วก็ส่งมาให้เขาเพื่อให้เขาเป็นตัวแทนในการนำเสนอภาพใหญ่
ค่ะ summary
แต่ไม่ใช่ส่งตัวเลขเป็นส่วนๆไปอัตราฆ่าตัวตายเท่าไหร่ไม่ใช่แต่พี่ต้องเป็นคนสรุปความสำเร็จทั้งแผนเนี้ย
แต่เป็นองค์ประกอบเดียวกัน
เพราะ owner คือชื่อเราไง ถูกปะ อย่าง DM Prevention นะ owner คือชื่อใคร owner คือชื่อใครชื่อน้องปุ๊กใช่ไหมถ้าชื่อปุ๊กปุ๊กก็ต้อง wrap up wrap up
ปัญหาก็คือ คนนำเสนอก็นำเสนอไปตามความเข้าใจตัวเอง
ใช่แต่ไม่รู้เนื้อในไงจริงๆต้อง owner นะ owner ต้อง wrap up ให้เขา
ไม่ได้ประสานข้อมูล
แล้วจริงๆถ้าอาจารย์กบถามว่าเรื่องยาเสพติด จิตเวชเนี่ยมีแผนการนำเสนอความก้าวหน้าข้อมูลทุกกี่เดือน ระดับพชอติดตามข้อมูลทุกกี่เดือน แล้วใครเป็นคนรายงานเข้าไปทุก3 เดือน ถูกป่ะ อาจารย์ไม่รู้นะอาจารย์ว่าเราไม่มี owner แล้วเราตีความคำว่า owner ผิด owner น่ะมันต้องเห็นทั้งหมด ต้องเห็นทั้งหมดทำงานเชิงป้องกันอะไรเชิงรักษาอะไร tertiary care ต้องส่งต่อเมื่อไหร่ แต่เขาเป็นแค่ center เราส่งอะไรไปให้เขาเขาก็ได้แค่นั้นไง แต่คำถามคือภาพทั้งแผนเนี่ยใครดู ใครเป็นคนดูทั้งแผน ใครดูน้อยดู ยาเสพติดจิตเวชใครดูภาพทั้งแผนนะใครดู ก็ต้อง owner จันว่าไม่น่าจะใช่เรื่องยากนะ ถ้าเราบอกว่าเขาขอแค่นี้ไม่ได้ก็เราเป็นคนรับผิดชอบภาพใหญ่ ขอแค่นี้ไม่ได้เพราะเราทำมากกว่านั้น แต่ถ้ามีสถิติก็เอามาเปิดให้ดูอาจารย์ก็จะได้ช่วยโค้ชต่อ เพราะว่ามี part นี้แหละที่อาจารย์ฟังแล้วมันเบลอ แต่ part อื่นเนี่ยเขาจะนำเสนอแค่มิติ prevention ลดอุบัติเหตุกลุ่มเสี่ยงแต่จริงๆยังไม่ได้พูดถึงกรณีบาดเจ็บรุนแรงทำยังไงอันนี้ยังไม่ไปต่อแค่นั้นเอง นะคะ โอเคขอทีมถัดไปเลยค่ะ เรางั้นเดี๋ยวเบรกเข้าห้องน้ำสัก5 นาทีเนาะสัก5 นาที
เชิญรับเบรกที่ด้านนอกนะคะ แล้วก็กลับเข้ามาก็จะเป็นการนำเสนอของทีม PCT โดย คุณหมอแพทย์หญิงณัฐพรนะคะ
เป็นทั้งหมอทั้ง อันนี้อะไร ใจเสร็จแล้วสิ สวัสดีค่ะ
อยากให้เขานำเสนอ
ตัง
เคยเสียมาก่อน
อย่าเอาอะไรมาใส่
งั้นเรา
จอยนะ ทำเองค่ะ ขอข้อมูลได้แต่ให้สไลด์ ให้
มันจะแบ่งเป็นสองเดสก์ท็อปนะครับ ใช่ เวลาเราทำเราสามารถใช้มันได้ ส่วนคนดูก็ใช้ได้
ไม่มันมีบางอัน
อ๋อ
ก็ลงเลขที่ตัวเองอ่ะ นะ ลงเลขที่ตัวเอง
PCP ก็คือเหมือนกับว่าของชุมชนเนี่ยบางทีมันรับต่อเนื่องมาจากคนไข้ที่ต้องรักษาต่อเนื่องใช่ไหมเขาอาจจะเป็นตัวประสานข้อมูล
ไม่ให้ค่ะ
ในบางโรค ที่เขาดูแลในชุมชน
เอาลงให้แล้วนะ
มันเหมือนกันการส่งต่อ ชุมชนก็เป็น